อี พี สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า คำพิพากษาศาลฎีกาที่ ห้าแปดศูนย์สาม ทับ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พนักงานอัยการสำนักงานอัยการสูงสุด โจทก์นาง อรนุชกับพวก จำเลย คดีสืบเนื่องมาจากศาลอุทธรณ์ มีคำพิพากษาให้ลงโทษจำคุก และปรับจำเลยที่สาม โจทยื่นคำร้องขอให้ศาลชั้นต้น ออกหมายบังคับคดีจำเลยที่สามเนื่องจาก จำเลยที่สามไม่ชำระค่าปรับจำนวน ห้าล้านบาทภายในสามสิบวัน นับแต่วันที่ศาลชั้นต้นอ่านคำพิพากษา ตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา ยี่สิบเก้า และ พระราชบัญญัติวิธีพิจารณาคดียาเสพติด พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตรา ยี่สิบเอ็ด ศาลชั้นต้นมีคำสั่ง ให้ออกหมายบังคับคดี จำเลยที่สาม ยื่นคำร้องขอให้เพิกถอนคำสั่ง ให้ออกหมายบังคับคดี ศาลชั้นต้นมีคำสั่งยกคำร้อง จำเลยที่สามอุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์แผนกคดียาเสพติด พิพากษายืน จำเลยที่สามฎีกา ศาลฎีกาวินิจฉัยว่า ข้อเท็จจริงรับฟังได้ ในเบื้องต้นว่าคดีนี้ โจทยื่นฟ้อง เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ศาลชั้นต้นมีคำพิพากษา เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ว่า จำเลยที่สามมีความผิดตามพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษ พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา สิบห้า วรรคหนึ่ง วรรคสาม อนุสอง หกสิบหก วรรคสาม ลดโทษ ให้กึ่งหนึ่ง แล้วคงจำคุกจำเลยที่สาม ไว้ตลอดชีวิต สำหรับจำเลยที่หนึ่งและจำเลยที่สองให้ยกฟ้อง โจทก์ และจำเลยที่สามอุทธรณ์ ระหว่างพิจารณาของศาลอุทธรณ์ ได้มีประกาศใช้ พระราชบัญญัติวิธีพิจารณาคดียาเสพติด พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ ต่อมาศาลชั้นต้น อ่านคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ให้จำเลยที่สามฟัง เมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ศาลอุทธรณ์พิพากษาแก้เป็นว่า จำเลยที่สาม กระทำผิดสองกระทง ลดโทษให้กระทงละกึ่งหนึ่งแล้วคงจำคุกกระทงละยี่สิบห้าปี และปรับกระทงละ สองล้าน ห้าแสนบาทรวม จำคุกห้าสิบปี และปรับห้าล้านบาท ไม่ชำระค่าปรับให้จัดการตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา ยี่สิบเก้า สามสิบ โดยให้กักขังแทนค่าปรับ เกินกว่าหนึ่งปี แต่ไม่เกินสองปี นอกจากที่แก้ให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลชั้นต้น ปรากฏว่า จำเลยที่สาม ไม่ชำระค่าปรับภายในสามสิบวัน นับแต่วันที่ศาลชั้นต้นอ่านคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ดังกล่าว แต่จำเลยที่สามยื่นฎีกาคัดค้าน คำพิพากษาศาลอุทธรณ์เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ต่อมาวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง โจทยื่น คำร้องขอออกหมายบังคับคดีจำเลยที่สาม ตามมาตรา ยี่สิบเอ็ด แห่ง พระราชบัญญัติ วิธีพิจารณาคดียาเสพติด พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ ศาลชั้นต้นมีคำสั่งให้ออกหมายบังคับคดี ในระหว่างการพิจารณาของศาลอุทธรณ์ ได้มีการประกาศใช้ พระราชบัญญัติวิธีพิจารณาคดียาเสพติด พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ เมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยมีการกำหนดหลักเกณฑ์การสืบสวนสอบสวน ด้วยการใช้เทคนิคการสืบสวนสอบสวนพิเศษ กำหนดบทบัญญัติเกี่ยวกับวิธีพิจารณา ในศาลชั้นต้น การอุทธรณ์ฎีกา และอายุความ รวมทั้งกำหนดบทบัญญัติเกี่ยวกับ การบังคับ ชำระค่าปรับตามคำพิพากษา เพื่อให้ศาลพิจารณาพิพากษา และบังคับโทษคดียาเสพติดได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่ง มีผลใช้บังคับ เมื่อพ้นกำหนด หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน นับแต่ วันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป กล่าวคือ นับแต่วันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ในบทเฉพาะกาลตามมาตรา ยี่สิบสี่ ของพระราชบัญญัติดังกล่าวบัญญัติว่า บรรดาคดีความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดซึ่งค้างพิจารณาอยู่ในศาลใด ก่อนวันที่ พระราชบัญญัตินี้ใช้บังคับ ให้ศาลนั้นมีอำนาจพิจารณาพิพากษาต่อไป และ ให้บังคับตามกฎหมาย ซึ่งใช้อยู่ก่อนวันที่ พระราชบัญญัตินี้ใช้บังคับจนกว่า คดีนั้นจะถึงที่สุด ทั้งนี้ สืบเนื่องจากมีการกำหนดหลักเกณฑ์ ของการอุทธรณ์ฎีกาสำหรับคดียาเสพติดโดยเฉพาะ ทำให้มีคดี คาบเกี่ยวกันระหว่างก่อนและหลังวันที่ พระราชบัญญัติวิธีพิจารณาคดียาเสพติดมีผลใช้บังคับ จึง จำเป็นต้องมีบทเฉพาะกาล เพื่อขจัดปัญหาสับสนในการอุทธรณ์ฎีกาของคดียาเสพติดที่ยังอยู่ในระหว่างการ พิจารณา ก่อนวันที่ พระราชบัญญัตินี้มีผลใช้บังคับ แต่ปัญหาที่ต้องวินิจฉัยตามฎีกาของจำเลยที่สาม เป็นการบังคับโทษปรับตาม ประมวลกฎหมายอาญามาตรา ยี่สิบเก้า และพระราชบัญญัติวิธีพิจารณาคดียาเสพติด พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตรา ยี่สิบเอ็ด ซึ่งอยู่ในหมวด ห้า การบังคับโทษปรับ ซึ่ง มาตรา ยี่สิบเอ็ด วรรคหนึ่ง บัญญัติว่า ในกรณีที่ศาลมีคำพิพากษาให้ลงโทษปรับ ให้พนักงานอัยการร้องขอให้ศาลออกหมายบังคับคดี เพื่อแต่งตั้ง เจ้าพนักงานบังคับคดีของกรมบังคับคดี ดำเนินการยึด หรืออายัดทรัพย์สินของ ผู้ต้องโทษ แทนค่าปรับได้ และวรรคสองบัญญัติว่าการบังคับคดีตามวรรคหนึ่ง ให้นำประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาใช้บังคับโดยอนุโลม โดยให้สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด มีอำนาจตรวจสอบทรัพย์สิน และให้ถือว่าเป็นเจ้าหนี้ตามคำพิพากษา เมื่อ พิจารณาบทบัญญัติ ในมาตรา ยี่สิบเอ็ด วรรคหนึ่งและวรรคสองแล้วเห็นว่าการบังคับโทษปรับ หรือการ บังคับให้ชำระค่าปรับ ตามคำพิพากษา เป็นชั้นของการบังคับคดี ซึ่ง พระราชบัญญัติวิธีพิจารณาคดียาเสพติด บัญญัติไว้ต่างหาก ในหมวด ห้า การบังคับโทษปรับ ส่วนบทเฉพาะกาลตามมาตรา ยี่สิบสี่ เป็นบทบัญญัติว่าด้วย การพิจารณาพิพากษาคดีความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดของศาล ซึ่งค้างพิจารณา อยู่ในศาลนั้น จึงเป็นคนละขั้นตอนกันนอกจากนี้ พนักงานอัยการโจทก์ ยื่นคำร้องขอให้ออกหมายบังคับคดี จำเลยที่สาม เพื่อแต่งตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดีดำเนินการยึด หรืออายัดทรัพย์สินของจำเลยที่สามแทนค่าปรับ เมื่อวันที่ แปด มกราคม สองพันห้า ร้อยห้าสิบสอง และศาลชั้นต้น มีคำสั่งให้ออกหมายบังคับคดีเมื่อวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ซึ่งเป็นเวลาภายหลังพระราชบัญญัติวิธีพิจารณาคดียาเสพติด มีผลใช้บังคับแล้ว แม้จำเลยที่สามยื่นฎีกาคำพิพากษา และ ศาลชั้นต้น มีคำสั่งรับฎีกา เมื่อจำเลยที่สามไม่ชำระค่าปรับตามคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภายใน สามสิบ วัน นับแต่วันที่ศาลชั้นต้นอ่านคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ พนักงานอัยการโจทก์จึงมีหน้าที่ ต้องยื่นคำร้องขอให้ออกหมายบังคับคดีจำเลยที่สาม ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา ยี่สิบเก้า และ พระราชบัญญัติวิธีพิจารณาคดียาเสพติด พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตรา ยี่สิบเอ็ด วรรคหนึ่ง ดังนั้น คำสั่งของศาลชั้นต้น ที่ให้ออกหมายบังคับคดี จำเลยที่สาม ตามคำร้องขอ ของพนักงานอัยการโจทก์จึงชอบด้วยกฎหมาย ที่ศาลอุทธรณ์แผนกคดียาเสพติดวินิจฉัยมานั้น ศาลฎีกาเห็นพ้องด้วย ส่วนที่ จำเลยที่สามฎีกาในปัญหาข้ออื่นๆซึ่ง ไม่มีผลเปลี่ยนแปลง คำวินิจฉัยของศาลล่างทั้งสอง จึง ไม่รับวินิจฉัยให้ ฎีกาของจำเลยที่สาม ฟังไม่ขึ้น พิพากษายืน